ขุนแผนแสนสถาน ทำไมเรือมันเงียบแบบนี้เล่าพี่เขียว
ก็ไม่มีคนอยู่แล้วสิ
มันไปไหนกันหมดวะ เจ้าเขียว
ขอรับนาย
นี่เองเห็นนางพลับพลึงกับพวกของนางหรือไม่ ห้องนางก็เปิดอยู่แต่หามีนพวกนางไม่
พวกนางกับลูกน้องไปสนามคาดเชือกมาแล้วขอรับ
อันใดนะ นี่พวกนางออกไปแต่เช้าเชียวหรือ
ก็ผมถามนายพันสอนนายพันสอนบอกว่าพวกมันตื่นกันแต่เช้าและไปทำงานกันแต่เช้า ส่วนนางพับพึงและนายทอง ก็บอกว่ากลางค่ำคืนไม่ค่อยได้นอน จะตื่นเวลาใดก็ได้ขอรับ
ดูท่าทาง พวกนางในช่างแปลกยิ่งนัก
อืม
นั่นเองครับท่านเจ้าเมือง อ้าว
ท่านเจ้าเมืองขอรับ
ไง มากันแต่เช้าเลยนี่พวกเจ้า
พวกกับผมคิดว่าอย่างไรเสียท่านเจ้าเมืองต้องมาคนแรกเลยนัดกันมาแต่เช้าตู่ขอรับ
โอ้โหนายแก้ว
อ้าวท่านลุง
มาเมื่อไหร่เล่า มาตั้งแต่เมื่อไหร่
พ่อลุง นายแก้วผู้นี้พอไก่ขันก็ตื่นแล้ว
โอ้เช่นนั้นเหรอ นึกไม่ถึงว่าคนระดับนี้จะตื่นแต่เช้า
ตื่นเช้า แถมยังนอนดึกด้วยครับ
โอ้นับถือนับถือ แม่ข้านะพอพระอาทิตย์ตกดินกินข้าวเย็นเสร็จก็มุดเข้านอนเลย แล้วก็ รอฟังเสียงไก่ขัน ไก่ขัน จนมันเลิกขันข้าถึงจะออกมา แม่มิน่าล่ะข้าถึงไม่ได้มีวาสนาได้เป็นใหญ่เป็นโตกับเขา เพราะความขี้เกียจนี่แท้เลย
แต่ดูชีวิตท่านน่าจะมีความสุขนะ
เอ็งไงตื่นเช้าบ้างนะ
พี่ดวงพี่ดวงรอค่ะด้วย โอ้ไม่รอข้าเลย อาแก้ว
พูดอันใดนางดาว
นั่นไงอาแก้วที่อยู่กับตาโพลง
ที่เขาร่ำลือกันว่าเก่งนักนะหรือ
ใช่จ้ะ ตาโพลงอ่ะคุยให้ชาวบ้านฟังและชาวบ้านก็มาบอกแม่ ให้แม่ไปขอร้องอาแก้วให้มาสอนเพลงมวยพี่ไง
เก่งนักเด้อ งั้นเราไปสนทนาด้วยดีหรือไม่
ดีแท้เพราะหากพี่ไม่ไปข้าจะไปเสียเอง อาแก้ว
หลานสาวที่เจ้ามาคุกเข่าให้ข้าทำไมหรือ
ข้าคุกเข่าเพื่อแสดงให้เห็นว่าข้ายกย่องท่านไงจ๊ะ
เจ้าชื่ออันใด
ข้าชื่อแก้ว
ที่เขาร่ำลือกันว่าเจ้าเก่งมวยหรือ
ข้าก็พอเป็นบ้าง
อาแก้วช่วยสอนเพลงมวยพี่ดวงหน่อยสิจ๊ะชกอย่างไรจึงจะชนะ
การชกครั้งนี้ เจ้าจักแพ้
แพ้หรือ เจ้ารู้เยี่ยงไร
ข้าบอกไปเจ้าคงไม่เชื่อหรอก
บอกมาก่อน ข้าจะตัดสินใจเองว่าจะเชื่อหรือไม่
ข้ามีตาทิพย์สามารถมองเห็นการข้างหน้าได้
ทุย ข้าหาเชื่อไม่
ไม่ต้องพันสอน
สั่งสอนมันเลยดีไหมขอรับกริยาท่าทางมันน่ารังเกียจนะ
อย่าลืมสิ ข้าเป็นชาวบ้านธรรมดา ที่ใครจะมาถุยน้ำลายใส่หน้าจะหาได้รับอันตรายอันใดไหม
ท่านเจ้าเมืองขอรับ พวกมันมาแล้วขอรับ
เอ๊ะ แล้วหงพลายกุมารทองนะทำไมไม่มา
ขุนแผนขุนแผน แสนสถาน
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
ขุนแผน แสนสถาน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
ขุนแผน แสนสถาน